กำลังอินวันนี้พาทุกคนมาทำหมึกผัดเผ็ดลูกตอครับผม เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆโดยเฉพาะคนใต้น่าจะเคยกินกันนะครับเริ่มต้นก็ซอยใบมะกรูดซอยพริกนะครับ แล้วก็มาทำตัวของปลาหมึกไข่แม่อินส่งมาให้ครับ นี่ บอกเลยว่าหมึกไข่นะครับมาจากทะเลระนองวัตถุดิบเรียบร้อยต้องมีเคยจากหินช้างด้วยนะ ต่อแม่ก็แพ็คมาให้เรียบร้อยน่ารักอย่างแรงเลย เรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่เครื่องแกงแม้ส่งเครื่องแกงจากระนองมาเลยนะครับแล้วก็ใส่เคยจากบ้านอินไปด้วย ส่วนใหญ่คนใต้เนี่ยจะนิยมใส่เคยในผัดพริกแกงเนาะหรือว่าผัดเผ็ดบ้านเรานั่นแหละ จากนั้นนะครับด้วยความที่มันเป็นผัดเผ็ดปลาหมึกเนาะหมึกมันสุกง่ายอินเลยจะปรุงก้อนปรุงน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวนะครับ พอมันร่อยแล้วก็ใส่ลูกตอใส่ปลาหมึก อย่าคนมากนะเทคนิคนี้อินจะโรยด้วยตัวของใบมะกรูดครับให้มันดับกลิ่นแล้วก็คนๆโรยด้วยพริกครับผมใบมะกรูดอีกรอบ คนหายทุกคนเอ้ยหอมอย่างแรงเลยจากนั้นเราก็ตักใส่จานเลยครับ นี่ครับทุกคนแบบหมึกไข่เห็นไหมอื้อหือต้อเป็นต้อครับเคี้ยวดังกรุบกรับเลย นี่เราก็มาถึงขั้นตอนสำคัญกันแล้วครับผมชิมกันเลยครับผมต้องให้ถูกทุกอย่างนะหมึกไข่ลูกตอแล้วก็พริกนะ ไอ้ยาหอมอย่างแรง อืม ทุกคนมันแบบ <tsk> นุ่มๆๆๆโอ๊ยกรุบกรับกรุบกรับอร่อยอย่างแรงพี่น้องครับ อื้อฮือสุดยอดมากๆนี่ทุกคนนะสมมุติว่าใครกินต่อกลัวปากเหม็นฟันเหลืองนะครับบอกเลยว่าวันนี้อินมีตัวช่วยดีๆนี่เลยครับผมยาสีฟันฟอร์แฟงนะครับเขาบอกว่าใช้แล้วฟันไม่เหลืองลดอาการเสียวฟันระงับกลิ่นปากแล้วก็ปากหอมสดชื่นครับแต่เอาจริงๆปากหอมจริงแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับยาสีฟันที่เราเคยใช้เลยอะครับดีมากๆหอมอย่างแรงครับเดี๋ยวบันทึกอินแท็กร้านไว้ให้ใครสนใจลองไปดูนะยาสีฟันฟอร์แฟงครับผม ไอ้ยาสดชื่นอย่างแรงใครอยากได้เมนูไรคอมเมนต์มานะครับ